ช่อง Tam Jai To Day บทที่ห้าสิบเอ็ดอย่าทำตัวเป็นตัวประกอบหญิงเสี่ยงตาย มู่ตาซานมองไปยังมู่เจิ้งหานที่กำลังเดินใกล้เข้ามาแววตาของเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้น หานเอ๋อ กินสิ สีหน้าเย็นชาของมู่เจิ้งหานทำให้มู่ต้าซานถึงกับชะงักสีหน้านั้นดูราวกับว่าคนตรงหน้าไม่ใช่คนที่มีความเกี่ยวข้องกันทางสายเลือดแต่เป็นเพียงแค่คนที่บังเอิญมาเจอกันเท่านั้น มู่ต้าซานมองไปยังอาหารที่ถูกส่งมาเขารู้สึกสะเทือนใจเป็นอย่างยิ่ง แม้ว่าในใจเขาจะอยากพูดออกไปว่าที่พ่อมาที่นี่พ่อไม่ได้จะมาขออาหารแต่ความหิวโหยที่กำลังรุมเร้าเขาอยู่นั้นทำให้เขาไม่หนักแน่นพอที่จะพูดออกไปได้ โครกก เดิมทีก็หิวจนไส้กิ่วอยู่แล้วเมื่อได้กลิ่นอาหารอันหอมฉุยท้องของเขาก็ระเบิดเสียงร้องออกมา เขารับอาหารมาแล้วรีบกินด้วยความหิวโหย มู่เจิ้งหานมองมู่ต้าซานราวกับไม่แยแส ทุกวันนี้ครอบครัวของพวกเราอยู่กันอย่างอบอุ่น เอาเป็นว่าเราจะถือว่าไม่รู้จักกันต่อไปท่านก็อย่าได้มาที่นี่อีกเลยตั้งแต่ตอนที่ท่านทิ้งท่านแม่ไปท่านก็ลงนามในหนังสืออย่ายกเลิกความสัมพันธ์กับข้าไปแล้วถือว่าท่านไม่ใช่พ่อของข้าอีกต่อไปหากวันหน้าเราบังเอิญพบกันอีก ในฐานะที่ท่านอาวุโสกว่า ข้าจะเรียกท่านว่าลุงซานก็แล้วกัน หานเอ๋อมู่ต้าซานจ้องมองไปยังมู่เจิ้งหานอย่างว่างเปล่า เขากำลังตกใจจนลืมกลืนน่องไก่ที่คาอยู่ในปาก สีหน้าของชายวัยกลางคนเผยความร้อนรนใจมันไม่ใช่อย่างนั้นพ่อถูกบังคับลูกก็น่าจะรู้ดีว่าท่านยายเป็นคนตัดสินใจเรื่องครอบครัวเราทั้งหมด พ่อเองก็จนปัญญา มู่เจิ้งหานถอยหลังไปสองก้าวเพื่อเลี่ยงมือของมู่ต้าซานไม่ให้แตะต้องโดนตัวเขา คงไม่ได้มานึกเสียดายหรอกนะ พ่อ ใช่แล้วเขากำลังเสียดาย เสียดายไปก็เปล่าประโยชน์มู่เจิ้งหานกล่าวด้วยสีหน้าเย้ยหยันวันหลังไม่ต้องมาหาท่านแม่อีก ท่านแม่เป็นคนใจอ่อนโดนคนหลอกง่ายแต่ข้าไม่เป็นอย่างนั้นแน่นับจากนี้เป็นต้นไปข้าคือหัวหน้าของครอบครัวนี้เรื่องในครอบครัวที่ท่านแม่ได้พูดอะไรไปแล้วก็ไม่เป็นผล นอกเสียจากว่าท่านแม่จะเต็มใจยอมเสียลูกชายคนนี้ไป แต่ข้าคิดว่าต่อให้ท่านแม่เป็นคนใจอ่อนแค่ไหนก็ไม่ใช่คนโง่ถ้าต้องเลือกระหว่างท่านกับข้า ท่านคิดว่าท่านแม่จะเลือกใคร มู่ต้าซานถึงกับไร้ซึ่งเรี่ยวแรง ลูกชายไม่ต้องการเขาอีกต่อไปแล้วจริงๆก่อนที่เขาจะมาที่นี่เขาคิดมาตลอดว่าความบาดหมางระหว่างพ่อลูกนั้น หากข้ามคืนไปแล้วก็คงจะหายไปเองเพียงแค่พูดคำหวานไม่กี่คำลูกชายของเขาก็จะยอมให้อภัยเสมอ ทว่ามันกลับไม่เป็นอย่างนั้นแล้ว ลูกชายคนนี้ใจแข็งกว่าที่เขาคิดไว้เสียอีก ลูกคนนี้อายุสักเท่าไหร่กันเชียวทว่าเมื่อมองไปที่แววตาคู่นั้นเขากลับเห็นเพียงความเย็นชาดูไม่ออกเลยว่าลูกของเขาอายุก็เพียงแค่นี้ มู่เจิ้งหานเดินกลับไปเขาปิดประตูบ้านเพื่อกันไม่ให้คนที่อยู่ข้างนอกมองเข้ามาได้ ครั้นเห็นมู่เจิ้งหานกลับมาถงซื่อก็ทั้งตื่นเต้นและประหม่าลูกหานอ ใบหน้าน้อยๆของมู่เจิ้งหานเต็มไปด้วยความจริงจังท่านแม่ท่านจะเลือกผู้ชายคนนั้นหรือลูกชายคนนี้เลือกมาเลยถ้าเลือกผู้ชายคนนั้นท่านก็ไปกับเขาเลยตอนนี้แต่ถ้าท่านแม่เลือกลูกชายต่อไปก็อย่าได้ไปสนใจใยดีเขาอีก แม่แม่ก็ไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นหรอกนะดวงตาของถงซื่อแดงกับน้ำตารื้นขึ้นมายังขอบตาอย่างไรแล้วเขาก็เป็นพ่อของลูกนะ แม่ก็แค่ไม่อยากให้ลูกต้องมาเสียใจทีหลัง ข้าไม่เสียใจมู่เจิ้งหานกล่าวอย่างหนักแน่นข้าพอใจกับชีวิตในตอนนี้ ดีแล้วล่ะดีแล้วยังมีกับข้าวอร่อยๆเยอะแยะขนาดนี้ถ้าไม่กินเดี๋ยวก็เย็นหมดหรอก พวกเรามากินกันต่อเถอะ ภรรยาของหัวหน้าหมู่บ้านทักขึ้นมา ใช่เลยอาหารอร่อยมากมายขนาดนี้นะถ้าไม่กินก็เสียเปล่าถงซื่อมานี่มา วันนี้พวกเรามาดื่มกันช่วงวันธรรมดาล้วนแต่เป็นพวกผู้ชายที่ดื่มกันวันนี้ไม่ต้องมาดื่มแบบเกรงใจพวกเขาแล้ว มู่ต้าซานจากไปตั้งแต่เมื่อไหร่นั้นคนที่อยู่ด้านในต่างก็ไม่มีใครสนใจหลังจากงานเลี้ยงจบลงทุกคนต่างก็พร้อมใจกันกลับบ้านของตัวเองจะมีก็แต่สองครอบครัวที่ค่อยๆจัดการปัดกวาดลานบ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ท่านพี่เดี๋ยวข้าทำเอง เจ้าจะไปทำอะไรก็ไปทำ ส่วนตรงนี้ข้าจะจัดการเองมู่ซือวิกล่าวพี่เขยของเจ้ามีของขวัญให้เจ้ากับท่านแม่ด้วยเข้าไปดูที่ห้องสิ ท่านพี่กับพี่เขยช่วยเหลือพวกเรามากมายขนาดนี้ยังจะให้ของขวัญพวกเราอีกหรือมู่เจิ้งหานหน้าแดงรู้สึกเกรงใจอย่างยิ่ง ข้าเป็นพี่สาวของเจ้า ดังนั้นเพื่อเป็นการกตัญญูต่อท่านแม่การที่ข้าดูแลเจ้ามันก็สมควรแล้ว เจ้าก็ไม่ต้องคิดมากละเอาไว้วันหลังถ้าข้าต้องการให้เจ้าช่วยเมื่อไหร่ข้าจะสั่งเจ้าให้เต็มที่แบบไม่เกรงใจอยู่แล้ว ตอนนี้เจ้าก็อย่าเพิ่งมาทำเป็นซาบซึ้งไปหน่อยเลย มู่เจิ้งหานเดินเข้าไปในห้องของตัวเองด้วยความขวยเขิน จากนั้น ก็วิ่ง เหย่อๆออกมาทันใดนั้นก็ประหลาดใจที่ได้เห็นลู่อี้พี่เขยผ้าห่มผืนใหม่กับหมอนใบใหม่ที่อยู่ข้างในท่านเป็นคนซื้อมาหรือ ร่างสูงใหญ่ของลู่อี้ปรากฏอยู่ต่อหน้ามู่เจิ้งหานอย่างสง่างามหาใดเปรียบเขาเปรียบดังสิ่งที่มาช่วยจรรโลงจิตใจของมู่เจิ้งหานที่กำลังวิตกกังวลเกี่ยวกับอนาคตให้สงบลงได้ เขาไม่ชอบพูดมากหากเขาพูดเขาก็จะพูดแบบธรรมดาดูแล้วไม่เหมือนว่าจะเป็นคนอบอุ่นอะไรนักแต่จิตใจของคนคนนี้ดีงามนักอ่อนโยนหาใครเปรียบมิได้เรื่องทั้งหมดที่มู่ซืออวี่ไม่ใส่ใจเขาก็ได้แก้ไขให้เรียบร้อยแล้ว ลู่อี้มองเพียงแวบเดียวแล้วพึมพำออกมา ก็ไม่ใช่ของแพงอะไร ใช้มันไปก่อนเถอะ มู่เจิ้งหานเข้าใจสถานการณ์ของตระกูลลู่เป็นอย่างดีไฉนเลยจะไม่รู้ว่าของขวัญพวกนี้เป็นภาระแก่พวกเขามากแค่ไหน พี่เขยขอบคุณขอรับถงซื่อเองก็รู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่งเพียงแต่ไม่รู้จะแสดงออกอย่างไรได้แต่กระอักกระอ่วนอยู่อย่างนั้น นี่ก็ดึกมากแล้ว พรุ่งนี้ค่อยมาเก็บกวาดที่เหลือแล้วกันมู่ซือวี่พูดกับลู่อี้อวินเอ๋อก็ง่วงนอนแล้วอยากกลับไปพักผ่อนแล้วล่ะ ได้สิ ข้าจะไปจุดคบไฟ เวลานี้ดึกแล้ว ถนนในชนบทเดินไม่สะดวกนักโชคดีที่วันนี้แสงจันทร์ส่องสว่างอยู่บ้างยิ่งได้แสงจากคบไฟมาช่วยหากค่อยๆเดินไปก็ไม่มีทางสะดุดลื่นล้มได้ลู่อี้จึงอุ้มลู่จืออวินขึ้นมาแบกไว้บนหลัง ลู่เฉาอวีเดินตามหลังลู่อี้ไป สุขภาพของลู่เซวีนก็ไม่ดีอยู่แล้วอีกทั้งค่ำคืนที่อากาศหนาวจัดเช่นนี้เดินไปได้สักพักเขาก็ไอคอกแคกขึ้นมาทันที หรือจะให้ข้าอุ้มอวินเอ๋อ ส่วนเจ้าก็ไปประคองลู่เซวีนหน่อยดีหรือไม่ เสียงไพเราะของมู่ซือวี่ดังขึ้นในกลางดึกที่มืดมิด ลู่อี้ลังเลอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นก็ส่งลู่จืออวินให้นางอุ้มเดินช้า ฮ่าฮ่าหน่อยล่ะ คบไฟที่เดิมทีอยู่ในมือมู่ซือวี่ตอนนี้ถูกส่งต่อไปให้ลู่เฉาอวีถือไว้ ตอนแรกลู่เซวีนก็อยากจะปฏิเสธไม่อยากให้มู่ซือวี่สมเพชเขาแต่สุขภาพร่างกายเขาก็ช่างไม่เป็นใจเอาเสียเลยชายหนุ่มรู้ดีว่าณตอนนี้ทางที่ดีที่สุดก็คือถนอมแรงเอาไว้มิฉะนั้นโรคเก่าคงจะกำเริบประเดี๋ยวจะกลับกลายเป็นการไปเพิ่มภาระให้พี่ใหญ่มากกว่าเดิม ลู่อี้เข้าไปแบกลู่เซวีนไว้บนหลัง นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ลู่เซวีนขี่หลังลู่อี้แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เขาถูกแบกต่อหน้ามู่ซือวี่เขาอับอายจนหน้าชาไปหมด ทว่าโชคดีที่ค่ำคืนมือดมดายช่วยปิดบังซ่อนเร้นความอับอายขายขี้หน้าทั้งหมดที่เขามีไว้ได้อย่างมิดชิด หลังจากที่ทุกคนได้ลิ้มลองอาหารที่มู่ซือวิทำเพียงแค่มื้อเดียวฝีมือการทำอาหารของนางก็เป็นที่เลื่องลือไปทั้งหมู่บ้านแม้ว่าหลายคนจะยังไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่แต่กว่า ยี่สิบ คนที่ได้ไปเข้าร่วมงานเลี้ยงขึ้นบ้านใหม่ในคืนนั้นพอคนหนึ่งยกย่องฝีมือของนางว่าดีเลิศก็ไม่มีใครคัดค้านทั้งยังมีคนชื่นชมไม่ขาดปากมากมายขนาดนี้ถึงจะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ชื่อเสียงของมู่ซืออวี่เริ่มดีขึ้น หลังงานเลี้ยงขึ้นบ้านใหม่ถงซื่อและมู่เจิ้งหานก็เริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างเป็นทางการชีวิตของพวกเขามาถูกทางแล้ว มู่ซือวี่เองก็เริ่มวางแผนทำงานหาเงินที่นี่เช่นกัน เนื่องจากนางได้กลายเป็นตัวประกอบหญิงเสี่ยงตายในหนังสือเล่มนี้ไปแล้วถ้าเช่นนั้นแล้วก็ปล่อยให้ผีเสื้อน้อยตัวนี้ได้กระพือปีกโผบินไปสักหน่อย นางเองก็ไม่รู้ว่าเหตุใดลู่อี้จึงกลายเป็นตัวร้ายไปได้และไม่รู้ด้วยว่าลู่เฉาอวีและลู่จืออวินค่อยๆก้าวสู่เส้นทางอันมืดมิดได้อย่างไรเนื่องจากหนังสือเล่มนั้นเขียนเรื่องราวที่เน้นเกี่ยวกับตัวพระเอกและนางเอก ตัวร้ายเหล่านี้มีบทบาทเพียงแค่ส่งเสริมโครงเรื่องหลักเท่านั้น ส่วนในต้นฉบับก็ไม่ได้อธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับความเป็นมาของตระกูลลู่สักเท่าไหร่ นอกจากนี้บทภรรยาคู่ใจของวายร้ายนั้นต้นฉบับอธิบายไว้เพียงแค่ไม่กี่ร้อยคำเท่านั้นเอง ตอนนี้นางต้องการลบหลายร้อยคำเหล่านั้นและเริ่มต้นเขียนบทบาทของนางเองอย่างเป็นทางการตราบใดที่นางอยู่ที่นี่ นางจะไม่ยอมให้อวินเอ๋อน้อยที่แสนจะน่ารักและลู่เฉาอวีจอมแก่แดดเดินไปผิดทางเด็ดขาด เจียวเจียววันนี้เจ้าจะเก็บผักหรือขุดพืชสมุนไพรก่อนดี มู่ชุนฮวาสาวน้อยที่มีอายุไล่เลี่ยกับมู่ซือเจียวยืนตะโกนถามอยู่ตรงประตูรั้ว ประตูถูกเปิดออกมู่ซือเจียวในชุดกระโปรงสีส้มมีดอกไม้ประดับอยู่บนเรือนผม ส่วนในมือถือผ้าเช็ดหน้าเดินออกมาแล้วพูดว่าวันนี้ข้าไม่ไปเก็บผักกับขุดพืชสมุนไพรหรอกนะ อีกเดี๋ยวเดียวลูกพี่ลูกน้องของข้าก็จะมาเยี่ยมที่บ้านข้าต้องอยู่รอต้อนรับหน้า ช่อง Tam Jai To Day บทที่ห้าสิบสองอย่าเสอะมาทำลายความสงบสุขของข้า ลูกพี่ลูกน้องของเจ้าที่เขาทำการค้าขายน่าหรือ ชุดที่มู่ชุนฮวาใส่มีรอยปะผมเผ้าของนางแห้งจนเป็นสีทองใบหน้าอ่อนเยาว์เต็มไปด้วยกระยำนี้นางก็เหมือนกับสาวน้อยส่วนใหญ่ในหมู่บ้านที่มองดูมู่ซือเจียวด้วยความอิจฉา มู่ซือเจียวเงยหน้าขึ้นพลางชะเง้อคอตอบใช่พี่ต้ากุยนั่นแหละ อิจฉาเจ้าจริงๆลูกพี่ลูกน้องของเจ้ามาเยี่ยมทีไรก็มีของขวัญมาฝากเจ้าทุกครั้ง ก็ไม่เท่าไหร่หรอกข้ากับลูกพี่ลูกน้องของข้าตั้งแต่เด็กๆก็รักใคร่กลมเกลียวกันดีมู่ซื่อเจียวกล่าวเจ้าไม่ไปเก็บผักหรือถ้าไปสายจะเก็บได้ไม่พอ แม่ของเจ้าก็จะดุเอานะ จริงด้วย ข้าต้องไปแล้ว มู่ชุนฮวาเดินจากไปอย่างท้อแท้ แม่เฒ่าเจียงเดินออกมาจากข้างในพลางล้วงถุงผ้าที่อยู่ในกระเป๋าเสื้อออกมาเขย่า นางเขย่ามันอยู่นานแล้วก็ยื่นเหรียญสิบให้มู่ซือเจียว เอานี่ เจ้าไปที่ร้านขายเนื้อในหมู่บ้านถัดไปไปซื้อเนื้อมาสักหน่อยแล้วก็ซื้อเต้าหู้มาสองชิ้น ท่านย่าเงินน้อยแค่นี้ไม่พอหรอกเจ้ากะมู่ซือเจียวงอแงเป็นเด็กน้อย จะไม่พอได้อย่างไรอย่ามัวแต่คิดที่จะกินตลอดทั้งวัน พี่ชายของเจ้านั้นอีกเดี๋ยวก็ต้องเก็บเกี่ยวนาแล้ว ยังจะไม่รู้จักหัดประหยัดเงินอีก ท่านย่าแต่ว่าที่เขามาครั้งนี้ก็เพราะจะพาข้าไปเป็นสาวใช้ที่บ้านตระกูลหลี่ พอข้าได้เป็นสาวใช้ที่นั่นข้าก็จะได้เงินกลับมาหรือไม่ข้าก็ไปเป็นเมียน้อยของบ้านนั้นซะเลย แววตาของแม่เฒ่าเจียงเป็นประกาย มู่ซือเจียวผิวพรรณดีรูปร่างก็ดีและยังไม่ได้ถูกจับคู่แต่งงานมาจนถึงตอนนี้นี่เป็นสาเหตุหนึ่งที่นางตามใจมู่ซือเจียว บ้านตระกูลหลี่ไม่ใช่ตระกูลธรรมดาตระกูลนี้รับราชการอยู่ที่เมืองหลวงเพียงแต่ท่านหลี่ทำเรื่องย้ายกลับมาบ้านเกิดเพื่อพักฟื้นร่างกายว่ากันว่าหลานชายและหลานสาวก็อาศัยอยู่กับท่านด้วย เจ้าจะทำสำเร็จจริงหรือ แม่เฒ่าเจียงถาม สำเร็จแน่นอนมู่ซือเจียวตอบท่านแม่บอกว่าเมียคนที่สองของท่านหลี่เป็นเพื่อนของลุงข้าเอง เมื่อได้ยินเช่นนี้แม่เฒ่าเจียงก็เบิกบานใจเป็นอย่างยิ่งรอยยิ้มที่ไม่เคยปรากฏอยู่บนใบหน้าของหญิงชราตั้งแต่ที่ถงซื่อจากไปก็ได้กลับมาอีกครั้ง นางเทเหรียญสิบออกมาอีกหนึ่งเหรียญครั้นนึกบางอย่างขึ้นมาได้ นางก็เทเหรียญออกมาอีกเหรียญรวมกันแล้วก็เป็นสามสิบพอดี ซื้อเนื้อมาเพิ่มอีกนิดแล้วก็ซื้อเต้าหู้มาสี่ชิ้น เยี่ยมเลยเจ้ากะ มีเงินเยอะๆไว้ในมือดีที่สุด ขากลับมาจากแปลงผักระหว่างทางก็ได้พบกับมู่ซือวี่มู่ซือเจียวจึงตะโกนใส่ด้วยความหยิ่งยโสแต่มู่ซือวี่ก็หาได้ใส่ใจเดินตรงกลับบ้านไปทันที เมื่อกลับมาถึงบ้านตระกูลลู่มู่ซือวี่ก็นำของที่อยู่ในตะกร้าวางลงบนพื้น คอกคอกแคกแคก ลู่เซวินนั่งอยู่ข้างหน้าต่างมองดูมู่ซือวี่กำลังง่วนอยู่กับพืชผักหน้าตาแปลกๆพลางขมวดคิ้วแล้วถามว่าเจ้าจะทำอะไรน่า มู่ซือวี่ตอบโดยไม่ได้หันไปมองข้าไม่บอกเจ้าหรอก ใครอยากรู้กันล่ะประหลาดชะมัด ไม่อยากรู้แล้วถามเพื่ออะไร ฮึม ลู่เฉาอวีแบกฟืนกลับมาบ้านเขาเอาฟืนไปไว้ในครัว หลังจากนั้นก็ไม่ได้ออกไปไหนอีกและเดินผ่านหน้ามู่ซือวี่ไป มู่ซืออวี่ยุ่งเสียจนไม่ได้สนใจเขา ลู่เฉาอวีเม้มริมฝีปากแล้วพูดออกมาด้วยความกระอักกระอ่วนใจท่านพ่อขึ้นเขาไปได้สามวันแล้ว มู่ซือวี่ได้ยินเช่นนั้นก็หันกลับมามอง นางกระพริบตาก่อนจะถามด้วยสีหน้าสงสัยใช่สามวันแล้วมีอะไรหรือ ลู่เฉาอวีจ้องมองนาง มู่ซือวี่งงหนักยิ่งกว่าเดิม ช่วงนี้นางยังไม่ได้ทำอะไรงั้นหรือ นางทำอาหารมื้ออร่อยทุกวันครบสามมื้อรอจนทำงานบ้านเสร็จเรียบร้อยถึงได้มีเวลาทำธุระของตัวนางเองไม่ได้ไปทำอะไรไม่ดีให้เขาเลยนี่นา ลู่เฉาอวีเดินตึงตังออกไปด้วยความโกรธ เกิดเรื่องอะไรขึ้นอีกล่ะเนี่ยมู่ซือวี่ไม่เข้าใจแม้แต่น้อย ลู่เซวินกลอกตามองบนใบหน้าขาวซีดของเขาเต็มไปด้วยความเหยียดหยามนี่เจ้าไม่มีสมองหรือไงสามีเจ้าขึ้นเขาไปได้สามวันแล้วเจ้าไม่เป็นห่วงหรือ เขาแข็งแรงปานนั้นทำไมข้าจะต้องเป็นห่วงเขาด้วยมู่ซือวี่พูดไปตามความเป็นจริงกังวลก็แต่ว่าพวกเหยื่อจะหลุดรอดมือเขาไปนี่แหละ ลู่เซวิน พี่ชายของเขาก็ไม่ได้อยู่ที่นี่เรื่องอะไรที่จะต้องประจบเอาใจนาง เตือนภรรยาของพี่ชายไปก็ไม่มีผลอะไร เพราะพี่ชายเขาก็ไม่รับรู้อยู่ดี จากนั้นมู่ซือวี่ก็ง่วนอยู่กับงานในมือ นางคิดเช่นนั้นจริงๆว่าลู่อี้ไม่มีอะไรให้นางต้องเป็นห่วงเพราะถึงอย่างไรผู้ชายคนนั้นก็คือหัวหน้าวายร้ายที่อยู่รอดมาได้จนถึงตอนจบ ในหนังสือต้นฉบับลู่อี้หัวหน้าวายร้ายผู้นี้มีอายุยืนยาวกว่าลู่เฉาอวีและลู่จืออวินเสียอีกหลังจากที่วายร้ายตัวน้อยทั้งสองเสียชีวิตลงลู่อี้ก็รู้สึกว่าไม่เหลืออะไรที่จะรั้งเขาให้อยู่ต่อบนโลกนี้อีกแล้วเขาจึงได้ตัดสินใจจบชีวิตตนเอง ลู่เซวินมองมู่ซือวิเปลี่ยนพืชผักพวกนั้นให้เป็นสีต่างๆหลังจากนั้นก็นำสีต่างๆเหล่านั้นไปทาลงบนหีบที่นางทำเอง หีบนี้ไม่เพียงทำอย่างประณีตเท่านั้นแต่ยังแกะสลักด้วยลวดลายที่งดงามมากอีกด้วย นางทำมันออกมาทั้งหมดห้าใบแต่ละใบมีลวดลายแตกต่างกันไปดอกโบตันขับให้ดูหรูหราดอกกุหลาบสวยงามอ่อนโยนดอกเหมยเยือกเย็นเย่อหยิ่งดอกป่ายเหอดูสง่างามดอกบัวชูช่อพ้นน้ำไม่จมอยู่กับโคลนตมแต่ละหีบทาสีแตกต่างกันตามสีของดอกไม้ แม้ว่าลู่เซวีนจะไม่เข้าใจสิ่งที่ผู้หญิงคนนี้นำมาใช้แต่เมื่อเขาได้เห็นหีบเหล่านั้นเขาก็ต้องยอมชมว่าพวกมันประณีตและงดงามมาก นางยุ่งมาหลายวัน ทำไม้เสียไปก็ไม่น้อยที่แท้ก็เพียงเพื่อการสร้างหีบเหล่านี้แม้แต่ช่างไม้ในเมืองก็ยังสู้ฝีมือนางไม่ได้ แอด ไม่นานนักประตูก็ถูกเปิดออก ลู่อี้เดินหิ้วแพะตัวใหญ่เข้ามา มู่ซือวี่ถึงกับตะลึงไปชั่วขณะสุดยอดไปเลย ลู่อี้ชำเลืองมองนางแวบหนึ่งจากนั้นก็ทำเป็นมองไปทางอื่น สายตาของนางเปี่ยมไปด้วยความชื่นชมจนแทบจะไม่ปิดบังการยกย่องพร้อมกับอุทานคำชมออกมาเปรียบดั่งลูกไฟที่ถูกทำให้เย็นลงจนกลายเป็นน้ำแข็งเขาไม่คุ้นเคยกับการแสดงออกเช่นนี้เลยชายหนุ่มจึงวางแพะลงด้วยท่าทางเกรงเล็กน้อย ท่านพี่ ในที่สุดก็กลับมาลู่เซวินหัวเราะขึ้นมา เมื่อลู่เฉาอวีได้ยินเสียงดังเขาก็โผล่เข้ามา เดิมทีก่อนหน้านี้เขายังทะเลาะกันอยู่เลยแต่ตอนนี้เขาเย็นลงแล้วและใบหน้าน้อยๆที่คล้ายคลึงกับลู่อี้ก็ดูน่ารักน่าชังอย่างยิ่ง ลู่จืออวินขยี้ตาแล้วเดินออกมา ก่อนหน้านี้นางงีบตอนบ่ายอยู่ในห้องเพิ่งจะตื่นขึ้นมาเมื่อได้ยินเสียงดัง ท่านพ่อเสียงอบอุ่นนุ่มนวลช่างไพเราะนัก ลูกอวิน เจ้ารีบมาดูเร็วเข้า ท่านพ่อของเจ้าจับตัวอะไรใหญ่ๆมาได้อีกแล้ว โอ้โห ลู่จืออวินวิ่งมาหาแต่โดยดี แพะตัวนี้ยังมีชีวิตมันกำลังดิ้นทุรนทุรายพร้อมกับส่งเสียงร้องในเวลาเดียวกัน พรุ่งนี้ข้าจะเอามันไปขายในเมืองคราวนี้ก็จะได้มีเงินไปซื้อยาให้ลู่เซวินแล้ว ยาของลู่เซวินใกล้จะหมดแล้วนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาไม่ได้กลับบ้านมาหลายวันจนกว่าเขาจะสามารถจับเหยื่อได้ ห้ามหยุดให้ยาลู่เซียนมิฉะนั้นร่างกายของเขาจะทนรับสภาพไม่ไหวและจะประคองต่อไปได้อีกไม่นานนัก ดีเลยข้าก็ว่าจะเข้าเมืองอยู่พอดีถึงตอนนั้นพวกเราก็ไปด้วยกันมู่ซือวิกล่าว ลู่อี้ได้แต่ส่งเสียงอ้ำอึ้ง เจียวเจียว เจ้าอยากไปเป็นสาวใช้บ้านตระกูลหลี่จริงหรือ เสียงหนึ่งดังมาจากข้างนอก จากนั้นเสียงที่คุ้นเคยก็ดังขึ้นก็จริงน่ะสิ ลูกพี่ลูกน้องของข้าบอกว่าข้าจะได้เป็นสาวใช้ชั้นสองของครอบครัวท่านหลี่ทันทีที่ข้าไปถึงและหลังจากนั้นไม่นานข้าก็จะได้ขึ้นไปเป็นสาวใช้ชั้นหนึ่ง เมื่อพูดถึงประโยคนี้เจ้าของเสียงก็ตั้งใจเพิ่มเสียงให้ดังขึ้นเพราะกลัวว่าคนข้างในจะไม่ได้ยิน มู่ซือวิถึงกับอึ้งจนพูดไม่ออก มู่ซือเจียวคนนี้เสียสติไปแล้วหรือเปล่าเป็นลูกผู้ดีมีตระกูลอยู่ดีๆไม่ชอบ แต่กลับอยากไปขายตัวเป็นทาสรับใช้ผู้อื่น เมื่อรับรู้เรื่องราวเช่นนี้แล้วการตัดสินใจเช่นนี้ยังควรค่าแก่การสรรเสริญอยู่อีกหรือ ข้าอิจฉาเจ้าจริงๆข้าเห็นสาวใช้ของพวกตระกูลที่ร่ำรวยเหล่านั้นได้สวมเสื้อผ้าสวยๆมีเครื่องประดับดีๆใส่แถมยังมีเงินใช้ทุกเดือนเจียวๆต่อไปเจ้าจะได้อยู่อย่างสุขสบายแล้วล่ะ ก็คงจะแบบนั้นแหละมู่ซือเจียวเอ่ยด้วยน้ำเสียงภาคภูมิใจไม่เหมือนใครบางคนที่พยายามมาทั้งชีวิตก็เป็นได้แค่เมียบ้านนอกที่มีชีวิตแร้นแค้น โอ้โห เครื่องประดับผมผีเสื้อบนหัวเจ้าสวยจัง ลูกพี่ลูกน้องของข้าซื้อมาฝากหน้ามู่ซือเจียวโอ้อวดลูกพี่ลูกน้องข้าใจดีมากไม่เหมือนใครบางคนที่ชาตินี้คงไม่มีวันได้ใส่เครื่องประดับที่สวยงามเช่นนี้ มู่ซืออวิยกถังใส่น้ำล้างผักที่อยู่มุมสนามขึ้นมาก่อนจะเปิดประตูแล้วเทน้ำสาดออกไปข้างนอก วายมู่ซือเจียวโวยวายเสียงดังมู่ซือวี่นางชั้นต่ำนางชั้นต่ำนี่มันใครกันแน่มู่ซือวี่มองมู่ซือเจียวด้วยสายตาเย็นชานี่มันบ้านข้า ข้าอยากจะทำอะไรก็ทำถ้าไม่อยากโดนสาดน้ำใส่ก็อย่ามานั่งเกะกะแถวนี้อย่าเสอะมาทำลายความสงบสุขของข้า มู่ซือวี่ ข้ารู้นะว่าเจ้าน่าริษยาข้าเจ้าคอยดูต่อไปเถิดถ้าข้าได้ไปเป็นสาวใช้เมื่อไหร่เจ้าเจอดีแน่ อุ๊ยตาย แต่ไหนแต่ไรข้าไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าพอเป็นทาสรับใช้แล้วจะมีสิทธิ์มาข่มเหงรังแกคนอื่นได้เจ้าช่วยใช้สมองคิดให้ดีๆเถอะไปเป็นคนรับใช้ตระกูลเศรษฐี มันก็คือทาสรับใช้นั่นแหละจะเป็นหรือตายก็ขึ้นอยู่กับเจ้านาย ถามจริงเถอะใครเป็นคนสอนเจ้าผิดๆว่าเป็นสุนัขรับใช้ของตระกูลเศรษฐีแล้วจะมาอวดเบ่งได้ ถึงข้าจะมีชีวิตที่แสนธรรมดาในหมู่บ้านนี้แต่ข้าก็มีครอบครัวที่ดีไม่ต้องตกไปเป็นขี้ปากชาวบ้านว่าเป็นทาสรับใช้เหมือนเจ้า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ